สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ hope ประกายแสงแห่งความหวัง อุบัติเหตุแม้จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่ถ้าไม่สิ้นหวังก็อาจจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้เบาบางลงกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองผมมาเยี่ยมน้องน้ำหรือคุณวีรจิตนะครับ5 ปีที่แล้ว น้องน้ำนี่นะครับได้รับ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุก็ว่าได้นะครับซึ่งจะมีวัยรุ่น2กลุ่มนะครับทะเลาะวิวาทกันแล้วน้องกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับบ้านระหว่างสวนกับวัยรุ่น2กลุ่มนี้ก็ขับไปได้ยินเสียงปืนปั้ง น้องก็ สลบไปเลยนะครับคือไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องน้ำนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับน้องน้ำ มีความรู้สึกไงบ้างครับเราเคยมีเรื่องอะไรกับใครไหม
ไม่เคยครับ คิดอย่างเดียวว่าทำงานเสร็จก็กลับบ้านอย่างเงี้ยครับ
ทราบข่าวมาว่ายังมีกระสุนฝังอยู่ที่ตามตัวของน้องน้ำด้านหลังถึงต้นคอเนี่ย17 ลูกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำไมคุณหมอเขาไม่ผ่าออกให้ครับ
เขาบอกมันอันตรายอย่างเงี้ยครับ
น้องน้ำจำได้ไหมครับว่านอนที่โรงพยาบาลกี่เดือนครับ
5 เดือนถึง6 เดือนนะครับ
5 เดือนถึง6 เดือน แล้วค่าใช้จ่ายนะครับใครเป็นคนออกให้
บัตร30 บาทนะครับ
น้อยใจไหมครับกับโชคชะตา
ไม่คิดน้อยใจครับแต่แค่ สงสารแม่อย่างเดียวครับ
ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือท่อนล่างนี่เราคือไม่มีความรู้สึกเลย
ครับผม
คุณแม่ก็ต้องมาเรื่องเช็ดตัวให้
เช็ดตัวให้ครับ
ระบบขับถ่ายแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ มาเดินใกล้ๆผมเลยครับคุณแม่แล้วทำไงคุณวันคุณแม่มีช่วยน้องอะไรบ้างครับวันทำอะไรบ้าง
กายภาพ แล้วก็มาอาบน้ำ แล้วก็ทำแผลกดทับ แล้วก็ป้อนข้าวอะค่ะ
แล้วตอนทุกไปทำงานนี้ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้
ปล่อยอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะค่ะกว่าจะต้องมาพลิกตัวอีกอะค่ะ
เหนื่อยไหมครับวัน
บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ไม่ท้อ
เอาละครับวันนี้นะครับรายการ hope นะครับประกายแสงแห่งความหวังนะครับจะมอบเงิน 10,000 บาทให้กับครอบครัวของคุณน้ำและคุณวิรจิตนะครับไว้เป็นกำลังใจนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอร่วมเป็นกำลังใจอีกทางหนึ่งค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกๆคนได้ก้าวต่อไปด้วยความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน